วันนี้นะคะจะมา คิว แอนด์ เอ กันอีกแล้วนะคะ กับเว็บอ่าลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันนะคะ วันนี้เลยค่ะ อัปเดตข่าวล่าสุดเลยนะคะ เราจะมีทั้งหมด สิบ คำถามนะคะ สิบ คำถามตัวเนี้ยมาจากไทยรัฐออนไลน์นะคะ ต้องขอบคุณไทยรัฐออนไลน์ด้วยนะคะ ที่หาข้อมูลดีๆ ข่าวสารดีๆ มาสรุปให้เราฟังกันนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ ไปเริ่มกันเลยว่าคุณมีคำถามใดบ้าง แล้วมันตรงกับที่ไทยรัฐออนไลน์เขาสรุปมาไว้หรือเปล่านะคะ แล้วคำถามนั้นที่คุณสงสัยต้องแก้ไขอย่างไร มีแนวทางอย่างไร เราจะได้มาถามตอบใน คิว แอนด์ เอ นะคะ ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะค่ะ กับคำถามที่หนึ่งนะคะ ก็คืออ่ะหมายเลขบัญชีนะคะ คือเราใส่หมายเลขบัญชีผิดนะคะ อ่า ไปดูกันว่าถ้าเราใส่หมายเลขบัญชีผิดเราจะแก้อย่างไร หรือว่าต้องทำอย่างไรนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า อ่า เราใส่หมายเลขบัญชีผิดใช่ไหมคะ อ่า แล้วผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ จะได้รับ เอส เอ็ม เอส นะคะ แจ้งผลการโอนเงินนะคะ มันจะขึ้นว่าการโอนเงินไม่สำเร็จนะคะ โดยผู้ลงทะเบียนเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการผูกมัดพร้อมเพย์บัตรประชาชนได้ เพื่อรองรับการโอนเงินในรอบถัดไปก็คือสามารถติดต่อเข้าไปแก้ไขได้นะคะค่ะ ไปคำถามที่สองเลยค่ะ คำถามที่สองก็คือ อ่า ต้องการลงทะเบียน ว่ารู้ผลลงทะเบียนว่าเรียบร้อยแล้วหรือไม่นะคะ ตัวนี้ก็คือคำตอบก็คือสามารถนะคะ ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนมาตราในโครงการเราไม่ทิ้งกันได้นะคะ ในบนหน้าเว็บไซต์เลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ได้เลยนะคะ มันก็จะมีให้บอกเราว่า อ่า เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีอยู่สองข้อความอยู่สองรูปแบบนะคะ กรณีที่หนึ่งก็คือ อ่า เมื่อตอนลงทะเบียนเนี่ยเราระบุหมายเลขเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ ก็จะได้รับข้อความขึ้นว่าระบบได้ รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ โปรดรอการยืนยันผลการได้รับสิทธิตามมาตรการนะคะ ทาง เอส เอ็ม เอส หรืออีเมลที่ลงทะเบียนไว้นะคะ อ่า อันนี้คือเป็นรูปแบบที่หนึ่งนะคะ ส่วนรูปแบบที่สองนะคะ กรณีที่เราระบุเบอร์โทรศัพท์เบอร์บ้านนั่นเองนะคะ ก็จะขึ้นข้อความว่าระบบได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านเรียบร้อยแล้ว โปรดรอการแจ้งเตือนยืนยันผลทางไปรษณีย์นะคะ อ่า หลังตรวจสอบข้อมูลสำเร็จนะคะ เราคนที่สรุปง่ายก็คือ คนที่ลงทะเบียนมือถือโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็จะได้รับ เอส เอ็ม เอส อ่า แจ้งเตือนกลับไปนะคะ หรือคนที่ลงทะเบียนด้วยอีเมลก็จะได้รับ อ่า ข้อความส่งไปทางอีเมลนะคะ ส่งผลไปทางอีเมล แล้วคนที่ได้ อ่า ลงทะเบียนด้วยโทรศัพท์บ้านนะคะ หรือเบอร์บ้านนั่นเองนะคะ ก็จะได้รับการยืนยันผลไปทางไปรษณีย์นั่นเองค่ะ หรือว่าถ้าเราอยากตรวจสอบสถานะง่ายๆ ถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่ไม่อยากไปดูเว็บหรือว่ามันติดข้องเรื่องเน็ตให้เราโทรไปเบอร์นี้นะคะ ที่ call center นะคะ อ่า เตรียมจดนะคะ ศูนย์สองนะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งสามตัวนะคะ แล้วก็หนึ่งหนึ่ง หนึ่งอีกสองตัว แล้วก็สี่สี่สี่อีกสองตัวนั่นเองนะคะ อ่า ตัวเนี้ยเราก็สามารถโทรไปสอบถามที่ call center นี้ได้เลย แต่จะสามารถโทรได้ในกรณีที่ อ่า เราลงทะเบียนเสร็จไปแล้วอย่างน้อยหนึ่งวันนะคะ หรือว่าเราไม่ได้รับการยืนยัน อ่า เอส เอ็ม เอส อีเมล หรือว่าไปรษณีย์แจ้งผลนะคะ ให้เราค่อยโทรไปเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราได้รับ อ่า การยืนยันก็ทำตามขั้นตอนที่เขาส่งมาให้ได้เลยนะคะ อ่า ไปต่อกันที่คำถามที่สามค่ะ คำถามที่สามนะคะ กรณีเลือกรหัสไปรษณีย์แล้ว แต่มีตำบลให้เลือกทำอย่างไรนะคะ อ่า คำตอบก็คือ สามารถลงทะเบียนใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันที่หนึ่งเมษายนนะคะ ตั้งแต่เวลาหกโมงเช้าเป็นต้นไปก็คือวันนี้นะคะ สามารถลงทะเบียนใหม่ได้วันนี้เลยนะคะ อ่า คำถามที่สี่นะคะ ผู้ อ่า ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า หรือ สี่สิบ สามารถลงทะเบียนได้ไหมนะคะ คำตอบก็คือสามารถเข้าร่วมโครงการลงทะเบียนได้นะคะ อ่า คำถามที่ห้าค่ะ อ่า หากลงทะเบียนสำเร็จนะคะ แต่ทราบว่าบันทึกข้อมูลไม่ถูกต้องจะขอแก้ไขหรือยกเลิกแล้วสมัครลงทะเบียนใหม่ได้หรือไม่นะคะ โอ้ อันนี้ค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะคะ อ่า คำตอบนะคะ ก็ผู้ที่ลงทะเบียนนะคะ สามารถที่จะแก้ไขข้อมูลได้ อ่า กรณีที่มี อ่า กรณีที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งผลนะคะ การลงทะเบียนว่าไม่สำเร็จเท่านั้นนะคะ จึงจะสามารถเข้าไปแก้ไขได้นะคะ ส่วน อ่า คนที่สามารถ อ่า ลงทะเบียนใหม่ได้นะคะ ก็ให้ไประบุข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ แต่ อ่า ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาตามคุณสมบัติอีกทีหนึ่งนะคะ อ่า ส่วนใครที่ผ่านกระบวนการพิจารณาไปแล้วอะค่ะ อ่า จะไม่สามารถไปลงทะเบียนใหม่ได้นะคะ หรือว่าไม่สามารถลงทะเบียนซ้ำได้นั่นเองนะคะ อ่า คำถามที่หกค่ะ กรณีประกอบอาชีพนะคะ ขับรถสาธารณะหรือว่ารถโดยสารนะคะ เป็นแท็กซี่อะไรพวกนี้ค่ะ อ่า และมีใบขับขี่ประเภทสองนะคะ สามารถลงทะเบียนได้หรือไม่ คำตอบก็คือ สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้นะคะ แต่ก็ต้องเป็นไปตาม อ่า การพิจารณาและตามเงื่อนไขของมาตราอีกทีหนึ่งนะคะ อ่า คำถามที่เจ็ดค่ะ ถามว่ากรณีมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ สามารถลงทะเบียนได้หรือไม่นะคะ คำตอบเลยค่ะ สามารถเข้าร่วมลงทะเบียนในโครงการเราไม่ทิ้งกันได้ แต่ก็จะเป็นไปตามเงื่อนไขของมาตรการด้วยนะคะ ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนั่นเองนะคะ คำถามที่แปดค่ะ อ่า กรณีที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส นะคะ แจ้งว่าการลงทะเบียนไม่สำเร็จ เนื่องจากข้อมูลตามบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง ต้องทำอย่างไรนะคะ คำตอบก็คือสามารถลงทะเบียนใหม่ได้โดยระบุข้อมูลใหม่ให้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะกดยืนยันอะไรไปนะคะ ต้องตรวจสอบข้อมูลของเราให้ถูกต้องชัดเจนก่อนแล้วค่อยกดยืนยันนะคะ มันจะได้ไม่ช้าเกินนะคะเนาะ อ่า ไปกันต่อที่คำถามที่เก้าค่ะ คำถามที่เก้าถามว่า สามารถใช้เบอร์โทรศัพท์มือถือของผู้อื่นมาลงทะเบียนได้หรือไม่ ตัวนี้ตอบได้เลยค่ะว่าสามารถใช้บัตรบุคคลใกล้ชิดที่เรารู้จักมาลงทะเบียนได้นะคะ โดยที่นี้เขาให้สิทธิ์ก็คือ หนึ่งหมายเลขนะคะ สามารถลงทะเบียนได้ถึง ห้า คนเลยนะคะ อ่า คำถามสุดท้ายคำถามที่สิบแล้วนะคะ ก็มีคำถามว่าในกรณีระบบคัดกรองและพิจารณาว่าไม่ได้รับสิทธิ์เนื่องจากคุณสมบัติไม่ตรง จะสามารถลงทะเบียนใหม่ได้หรือไม่อ่านี่เป็นคำถามที่ใครๆก็อยากรู้นะคะเนาะคำตอบเลยค่ะ ผู้ลงทะเบียนนะคะสามารถตรวจสอบสิทธิ์ ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ได้นะคะ ตรงนั้นเนี่ยจะมี เหตุผลชี้แจงอยู่ว่าทำไมคุณถึงไม่มีคุณสมบัติ หรือว่า คุณสมบัติข้อไหนที่ไม่ผ่านการคัดเลือกนะคะ และที่สำคัญคือ ไม่สามารถลงทะเบียนใหม่ได้นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นการรวบรวม สิบ คำถามยอดฮิตนะคะ ในโครงการเราไม่ทิ้งกันนะคะ ตัวนี้เป็นสรุปจากไทยรัฐออนไลน์นั่นเองนะคะ ต้องขอบคุณอีกครั้งค่ะ กับไทยรัฐออนไลน์ที่นำเสนอและสรุปข้อมูลดีๆมาแบ่งปันให้เราได้อัปเดตกันเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้ก็เป็น อ่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะพยายามมาอัปเดตนะคะ ข้อมูลต่างๆเนาะ ข้อมูลอ่าเว็บไซต์ต่างๆ หรือว่าข้อมูลที่เป็นของนโยบายต่างๆเนี่ยเข้ามาอัปเดตให้รับรู้ได้ฟังเลยนะคะ จะรีบอัปเดตให้ก่อนใครเลยค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวและไม่ตกข่าวนะคะ ยังไงฝากด้วยนะคะ ยังไงขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ